สวัสดีค่ะ ขายคอนโดหรูDusit Grand Parkพัทยา เจ้าของขายเองค่ะ ชั้น สาม ห้อง เอฟ สามหนึ่งศูนย์ ห้องกว้างน่าอยู่มาก เนื้อที่ประมาณ หกสิบสาม ตารางเมตร สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีห้องครัวแยกเป็นสัดส่วนกับห้องรับแขก ดูหรูหราและมีระเบียงส่วนตัว ห้องนี้ข้อดีคือวิวสระว่ายน้ำ วิวสวย อากาศดีมาก รีแลกซ์ เหมาะกับการพักผ่อนอยู่อาศัย และข้อสำคัญเป็นห้องริมสุดเงียบสงบ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบการความเป็นส่วนตัว private มากๆค่ะ ขายราคา ห้าสิบห้าจุดสอง ล้านบาท ค่าส่วนกลาง สามสิบห้า บาทต่อตารางเมตร ภายในมีเฟอร์นิเจอร์ครบ ย้ายเข้ามาแต่ตัวได้เลยค่ะ เจ้าของแถมฟรี เครื่องซักผ้า ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท และยังแถมวงจรปิดหนึ่งตัว สามารถเช็คดูได้ทุกที่ไม่ว่าจะเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็เช็คเช็คดูได้ตลอดค่ะ ที่ขายเนื่องจากเจ้าของอยู่ต่างประเทศนานๆมาที ห้องไม่มีคนดูแล ห้องจึงสภาพใหม่มาก หากใครสนใจสามารถต่อรองราคาได้ค่ะ